มาเก็บผักชีไทยไปแช่แข็งไว้กินหน้าหนาวกันจ้ะ ปลูกไว้ จริงๆก็ปลูกเป็นแถวนะ ทีนี้แมวเพื่อนบ้านมาเขี่ยซะกระจุยกระจายเลย แล้วก็ผักสลัดนี่ก็ปลูกไว้เต็มอยู่จ้ะ แต่ว่าทากมากินหมดก่อน <laughs> ทากมากินไปสักเกือบครึ่งจ้ะ ตรงนี้รอยตัดไปกินจ้ะ ปกติเราจะเก็บแต่ใบล่างๆไปกินเนาะ เหลือยอดไว้เพื่อที่ให้มันได้โตต่อไปอะไรเงี้ยนะ ความขี้เหนียว แต่ทีนี้เราจะจ่งไว้ให้เป็นดอกแค่ไม่กี่ต้นจ้ะ ไว้เป็นดอกเอาไว้เอาแนว เพราะว่าแนวนี้เขาเอามาจากไทย เราก็เลย ก็ตัดไปกินเบิ้งละจ้ะ แล้วก็จะเหลือไว้จักหน่อยไว้ให้เป็นลูกเป็นเม็ดเป็นฟัก อันนี้ผักชีไทย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ ก็ได้แค่นี้แหละ ถอนขึ้นมาทั้งรากเลย จะเอารากไปตัด จะตัดรากไปแช่แข็งไว้เวลาใส่ต้มใส่แกงใส่กับข้าวอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ต้นมันเราก็เด็ดเอาตรงอ่อนๆจ้ะ แล้วก็หั่น หั่นหั่นแล้วก็เอาไปใส่ช่องแข็งไว้เหมือนกัน นี่แหละจ้ะ อยู่ต่างประเทศมันหาซื้อกินยาก มันไม่ได้มีตลาดไปเดินหาซื้อเหมือนเมืองไทยบ้านเรา เราก็เลยต้องมีตู้แช่จ้ะ รอยบุ้งมากินดูสิเนี่ย รอยตัวทากมากินจ้ะ กินของฉัน จะได้รากเก็บไปด้วย <laughs> เมื่อกี้มาถอนตรงนี้เราเจอตัวบุ้งชนิดหนึ่ง หายไปแล้วมั้ง จะไม่โหงยใช่ไหม <laughs> กลัวเหมือนกล้อง เหมือนโทรศัพท์จะโหงย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เลยได้แค่นี้แหละ แล้วก็หยอดสลายเม็ดเลย <laughs> เผื่อมันไม่เกิดนะ ก็เลยหยอดไปถี่นิดนึง ก็เกิดอยู่จ้ะ ทางโน้นเกิดอยู่ แต่ว่าแมวมันมา แมวเพื่อนบ้านหลายตัวเลยแหละ จากหลายบ้านเลยมาโกยที่ขี้ใส่แปลงผักเรา บ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมว แต่ว่าแมวเพื่อนบ้านมาเต็มเลยจ้ะ ราก ได้ราก ก็ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ก็โอเคอยู่นะ ว่าจะปลูกใหม่อีกจักรอบนึง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะโตให้ไหมโอ้ลืมไปต้นน้อยๆเราก็น่าจะปล่อยไว้เนาะ แต่อยากปลูกใหม่ให้มันเป็นแถวเป็นแนวไปเลยนะ เอาไงดี <laughs> เอาไงดี ไม่ได้วางแผน ไม่ได้วางแผนว่ามันมีต้นน้อยๆบางทีก็ดีเหมือนกันต้นน้อยๆเราก็เก็บไว้กินก่อนอะไรประมาณนี้ เผื่ออยากกินสดๆ เวลาไม่มีนะอยากกินอยากกินเลยผักชี พอเวลามีแล้วก็ ลืมมาเก็บไปกิน ปล่อยซะแก่ รากขาดด้วย สรุปก็คือได้หอบเบ้อเร่อเลยจ้ะแปลงน้อยๆ แปลงน้อยๆไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ โอ้ยขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อย จะถาวรสักเท่าไหร่หงอยซะเนาะ อยู่บ้านเรามันก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะเราอยากนั่งทำอะไรตรงไหนก็ได้ตอนอยู่บ้านเช่านี่อยากอายเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านมองมาก็จะ สงสัยว่ามันทำอะไรนะ คือแค่สายตา <laughs> แค่สายตาชาวบ้าน มากเกินไป เดี๋ยวเลือกเอาแต่ยอดมันนะ เอาตรงอ่อนๆมันจ้ะใบก็เสียดายอยู่เด้ แก่เลย แล้วรากมันเดี๋ยวเราจะเก็บไป ตัดไปแช่แข็งจ้ะ อันนี้ตรงต้นมันเราก็แช่แข็งเหมือนกันแต่ว่าแช่แข็งโคตรแยกกันจ้ะ